สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามารีวิววิธีไปฝากกระเป๋าที่สถานี Gare de Lyon ที่ปารีสนะคะ สถานีนี้คนเยอะมาก เพราะว่าเป็นสถานีที่เหมือนสยามบ้านเรานะคะ คือคนก็จะมาเปลี่ยนสถานีกันที่นี่นะคะ เราก็จะเดินตรงไปที่ฮอลล์สามเลยนะคะ เดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนสุดฮอลล์ที่สามนะคะ นี้คนรีวิวก็เดินมาตั้งแต่ฮอลล์หนึ่งเลยนะคะ ลากกระเป๋ามาเลยค่ะ ก็จะเห็นนะคะ คนเยอะมากเลย พอมาถึงตรงสุดทางแล้วเนี่ยก็จะเห็นที่ฝากกระเป๋าแบบนี้นะคะ จริงๆเขาไม่ให้ถ่ายข้างในนะคะ ก็เลยต้องถ่ายข้างนอก เราก็จะเดินเข้าไปข้างในผ่านประตูตรงนี้ เข้าไปตรงนี้นะคะ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะเอากระเป๋าวางบนสายพานตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะตรวจจับหาสิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งต้องห้ามนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเข้ามาตรงส่วนของล็อกเกอร์ หยอดเหรียญแบบที่พี่คนนี้ทำเลยนะคะ ซึ่งพอใส่กระเป๋าเข้าไปตามไซส์เนี่ยมันก็จะบอกว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ก็หยอดเหรียญเข้าไป พอหยอดเหรียญได้ปุ๊บก็ล็อกแล้วก็จะได้ตั๋วแบบนี้ออกมา ตั๋วแบบนี้ก็จะบอกว่าเบอร์อะไรนะคะ ส่วนเวลาจะเอากระเป๋าออกก็แค่หยอดบัตรนี้เข้าไปในล็อกเกอร์เราก็จะได้กระเป๋ากลับมาแล้วนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ฮอลล์สามนะคะ ลองดูนะ